เสนอค่ะบ้านเพื่อนภูมิใจเสนอมากแต่บ้านตัวเองนั้นยังให้ชมไม่ได้นะคะเพราะว่ายังเล็กอยู่นะคะให้ in the, in the ดวันนีะทุกคนวันนี้เอดิเซ่ได้รับเกียรติมาทานอาหารบ้านเพื่อนผู้ปกครองค่วน,นระาดอาหาร ปกครองกันหลังจากที่เรากลับมาจากเมืองไทยนะคะทุกคนแล้วก็วันนี้เป็นมื้ออาหารแรกที่เรามีเวลาออกมาทานอาหารข้างนอกกับเพื่อนผู้ปกครองนะคะเราเดินทางกันมาประมาณ20-30นาทีนะคะก็จะมาถึงบ้านเพื่อนผู้ปกครองวันนี้เพื่อนผู้ปกครองทําเมนูอาหารอะไรให้พวกเราทาน,น,ะะทนเดี๋ยวไปชมกับเอลิเซ่นะคะทุกคนเดี๋ยวก่อนจะไปทาน พาทัวร์บ้านเพื่อนผู้ปกครองกันก่อนนะคะทุกคนภุมิใจเสนอค่ะบ้านเพื่อนภุมิใจเสนอมากแต่บ้านตัวเองยังให้ชมไม่ได้นะคะเพราะว่ายัางเล็กอยู่นะคะอยากมาชมบ้านเพื่อนผู้ปกครองกันก่อนนะคะ<พ>เป็นคอนโดค่ะทุกคนแปลว่าเป็นคอนโดที่มี2ชั้นนะคะอันนี้เราก็อยู่ชั้นข้างบนกันส่วนชั้นข้างล่างเขาก็จะเป็นห้องนอนนะคะแต่ว่าเอเซนนั้นไม่ได้พาไปดูนะคะขึ้นมาปุ๊บก็มาเจอเอเอน กันก่อนนิดนึงเพราะว่าทุกคนกําลังนั่งรอเอลิเซ่ทานอาหารกันนะคะอันนี้ก็เป็นห้องรับแขกของเขาเป็นห้องเป็นห้องดูทีวีของเขานะคะทุกคนอ่เป็นห้องหนังสือคุณหมอก็จะเป็นหนอนหนังสือนิดนึงนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอชมกันแค่นี้ไปในครัวกันดีกว่าค่ะนี่นี่เขาก็เปียมตัวกันท้า yes

tu donnes les pommes de terre Oui, mais là c'est pour nous, c'est bon, ça suffit. Ça suffit parce qu'on va pas lui. Oui, mais il faut que. C'est qui Mais oui. Oh, c'est crône a marre Do you want potato Oui. Oui, oui, oui. Oh, il n'y a Un peu, hein Pas beaucoup. potato. Hummm. C'est vrai. Ok. C'est caramélisé. C'est สำหรับฉันคนแรกเลยคะสองคนช่วยกันทำโอ้สำหรับฉันคนแรกเลยขอบคุณค่ะแม็กซี่บุกู Hein oui, c'est vrai, j'ai pas pensé. Je me rappelle, mon père, il avait acheté. à 76 ans. Oui, c'est vrai, on m'avait offert un couteau électrique. Mon père, il avait le couteau électrique. Et ben oui, le couteau électrique pour l'Inex. Mon dieu, mon père, il me faisait tous les dimanches, il me pour faisait le couteau. Il me voilà. faisait Il disait, voler oui, mon couteau. Il y avait que lui sur s'en servait d'ailleurs. Mmh. Voilà, pour ça, c'était C'est pour Paul ça. C'est pour Paul Oui. donne lui ce que tu veux là, donne lui De il il n'est cuit parce qu'il y a une non, là. Il est, il est mm. oui, un rouge là, juste là. Il est cuit à poil. Oui, il est cuit à poil. Il reste, sur la... il reste oh. un petit peu de blaude. C'est bon, Donc est bon oh. il est cuit vraiment jusqu'à la... Je l'ai dit pour le temps. Quand tu as un y a le mets dans hein, la poêle. Tu le mets dans la poêle. C'est faux. Je crois que le oeuf, il est cuit dans la poêle. C'est pour ça que je la garde un peu d'ailleurs. Toujours marié, je te signale. C'est vrai que c'est toujours marié. Plus pour longtemps, mais bon. Non, non, non. ขากแก๋ฟินด like? ีมากิด yes. si ีมากขากเอที um so um> ่ป okay. ัยล s ฮะ Yes ยุลม네ือกูใ mm ช่ไหม่มเยอันอยู่ตงอยู่อะเก็บไม่แม่ี่้่ยอ้่ไม่ใช่ม่กีบเอ้ีเธอ่คใช่ไากาศ้อนะคะทุกคนแต่ว่าเราไม่ได้นั่งทานข้างนอกกันเพราะว่าลมยังหนาวอยู่อิาเลียนั้นไม่สะดวกนะะโอเคอาหารมาเล้ว

คลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอดิเซ่ในการทำคลิปต่อไปคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ